มันไม่ค่อยมีตัวออกแล้ววะ น้ำหวานยังอุ้มเลยครับผม ครับก็สวัสดีนะครับ ที่ผม ก็จะมาตีรังมิ้มอ่ะผึ้งมิ้มอ่ะ มันอยู่ในสวนนะครับสวนม่วงน้ำดอกไม้ครับ รังอยู่งั้นอ่ะ มีไรก็ร้องนะจี๊ดเลย รังยังอูมมันน้ำหวานครับ จะเปรียบกับผู้หญิงนี่ก็อื้อหือมา ไปขึ้นไปลุยกันเลย อุปกรณ์เราก็จะมีเนี่ยครับ หัวหอม สังหัวหอม เฮ้ยสังกระเทียมเออ กับไฟแช็กหนึ่งอันนะครับ เฮ้ยตัวมันเร่งขยับครับ เดี๋ยวเราจุดก่อน จะติดให้ไหมเนี่ย มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้แล้วขวัญเริ่มมีแล้วครับ เดี๋ยวผมจุดอีกครั้งนะ มันจะมีสองข้าง ไฟแก๊สอันเดียวเขายังตีได้เลยครับ มันค่อน ฟันไม่ค่อยมีนะ ฟันไม่ค่อยมีตัวออกแล้ววะ นี่มาใกล้ๆแล้ว ควันไม่มีเลย แม่บางคนเขายังตีมือเปล่ากันได้เลยนะครับ เรามัวชักช้าเดี๋ยวมันดูดน้ำหวานหมด มือใหม่หัดตีมิ้ม ถือจะมีดตัวนี้ เอาเรื่องสิครับ เอาเรื่องสิครับ ตัวเริ่มออกแล้วเอาเรื่องเลยครับ อืม อือน้ำหวานยังอุ้มเลยครับผม ครับเพื่อนๆโอ้โห มะม่วงครับต้นม่วงน้ำดอกไม้ โอ้ยน้อย มือปัดไปโดนน้อยหนึ่งทีแล้วครับ โอเคครับแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับไปเลยครับไปเลยครับเฮ้ยไปเลยครับตามมันตามครับผมเฮ้ย นี่ครับนี่ครับ โอเคครับนี่ก็ถือว่าเรียบร้อย พอดีเลยกันครับผม อูไหมครับอูไหมครับ